ปฏิปทาหรือข้อปฏิบัติสี่ประการ พระผู้มีพระภาคตรัสกับภิกษุทั้งหลายอย่างนี้ว่า ภิกษุทั้งหลายปฏิปทาสี่ประการเหล่านี้ สี่ประการอะไรบ้าง คือ การปฏิบัติไม่อดทน การปฏิบัติอดทน การปฏิบัติข่มใจ และการปฏิบัติระงับ เพราะคำว่าปฏิปทาแปลว่าข้อปฏิบัติ ดังนั้นการปฏิบัติในพระสูตรคืนนี้ก็จะเป็น ปฏิบัติแบบไม่อดทน ปฏิบัติอดทน ปฏิบัติข่มใจ แล้วก็ปฏิบัติระงับ ก็การปฏิบัติไม่อดทนเป็นอย่างไร คือ บุคคลบางคนในกรณีนี้ เขาด่าย่อมด่าตอบ เขาโกรธย่อมโกรธตอบ เขาทุ่มเถียงย่อมทุ่มเถียงตอบ นี้เรียกว่าการปฏิบัติไม่อดทน ดังนั้นใครเป็นผู้ปฏิบัติแบบนี้อยู่ก็ให้ทราบเถอะว่าเราจัดเป็นพวกที่ ปฏิบัติแบบไม่อดทน ด่ามาด่าคืน โกรธมาโกรธคืน เถียงมาเถียงคืน ต่อมา ก็การปฏิบัติอดทนเป็นอย่างไร คือ บุคคลบางคนในกรณีนี้ เขาด่าย่อมไม่ด่าตอบ เขาโกรธย่อมไม่โกรธตอบ เขาทุ่มเถียงย่อมไม่ทุ่มเถียงตอบ นี้เรียกว่าการปฏิบัติอดทน เพราะความอดทนได้ต่อ การที่บุคคลอื่น ไม่พอใจเรา นั่นน่ะคือชัยชนะของบัณฑิต เราต้องจำตรงนี้ ใครโกรธตอบบุคคลผู้โกรธแล้ว ผู้นั้นเลวทรามกว่า ใครโกรธตอบบุคคลที่โกรธแล้ว ผู้นั้นเลวทรามกว่า และถ้า บุคคลไม่โกรธตอบบุคคลผู้โกรธแล้ว ชื่อว่าชนะสงครามที่ชนะได้โดยยาก พอมาดูในพระสูตรคืนนี้ก็กลายเป็นว่าการปฏิบัติของเราเป็นลักษณะที่เรียกว่าการปฏิบัติอดทน ต่อมาการปฏิบัติข่มใจเป็นอย่างไร คือ ภิกษุในกรณีนี้เห็นรูปด้วยตาแล้ว ไม่ถือเอาโดยรวบถือทั้งหมด ไม่ถือเอาโดยแยกถือเป็นส่วนๆ เธอย่อมปฏิบัติเพื่อความสำรวมอินทรีย์คือตา ซึ่งเมื่อไม่สำรวมแล้ว จะเป็นเหตุให้อกุศลธรรมอันเป็นบาป คืออภิชฌาและโทมนัสครอบงำได้ เธอรักษาอินทรีย์คือตา ถึงความสำรวมในอินทรีย์คือตา ภิกษุในกรณีนี้ฟังเสียงด้วยหูแล้ว ไม่ถือเอาโดยรวบถือทั้งหมด ไม่ถือเอาโดยแยกถือเป็นส่วนๆ เธอย่อมปฏิบัติเพื่อสำรวมอินทรีย์คือหู ซึ่งเมื่อไม่สำรวมแล้วจะเป็นเหตุให้อกุศลธรรมอันเป็นบาป คืออภิชฌาและโทมนัสครอบงำได้ เธอรักษาอินทรีย์คือหู ถึงความสำรวมในอินทรีย์คือหู ภิกษุในกรณีนี้ ดมกลิ่นด้วยจมูกแล้ว ไม่ถือเอาโดยรวบถือทั้งหมด ไม่ถือเอาโดยแยกถือเป็นส่วนๆเธอย่อมปฏิบัติเพื่อสำรวมอินทรีย์คือจมูก ซึ่งเมื่อไม่สำรวมแล้วจะเป็นเหตุให้อกุศลธรรมอันเป็นบาป คืออภิชฌาและโทมนัสครอบงำได้ เธอรักษาอินทรีย์คือจมูก ถึงความสำรวมในอินทรีย์คือจมูก เช่นเดียวกันกับการรู้รสด้วยลิ้น ถูกต้องโผฏฐัพพะด้วยกาย หรือรู้แจ้งธรรมด้วยใจ ต้องไม่ถือเอาโดยรวบถือทั้งหมด ไม่ถือเอาโดยแยกถือเป็นส่วนๆย่อมปฏิบัติเพื่อสำรวมอินทรีย์นั้นไว้ เพราะเมื่อเราไม่สำรวมอินทรีย์นั้นแล้ว ก็เป็นเหตุให้อกุศลธรรมอันเป็นบาปครอบงำได้ นะดังนั้นเราก็ต้องรักษาอินทรีย์ถึงความสำรวมอินทรีย์ การปฏิบัติแบบนี้ชื่อว่าการปฏิบัติข่มใจ เพราะมันเป็นธรรมดาก็อย่างที่บอกไปช่วงต้น เวลาเจออะไรมากระทบกระทั่งเราก็มักไหลไป หน้าที่เราก็คือ พยายามหยุดไม่ให้ไหล เพราะเราไม่สามารถห้ามตา ให้ไม่เห็นได้ ไม่สามารถห้ามหูให้ไม่ได้ยินได้ แต่เราต้องทำอย่างนี้ ไม่ปล่อยให้จิตไหลไปต่อ เพื่อไม่ให้อกุศลมันเกิดขึ้น ไม่ว่าจะเห็นจะได้ยิน นะได้กลิ่นรู้รสถูกต้องโผฏฐัพพะด้วยกายรู้แจ้งธรรมด้วยใจ ก็ไม่เก็บเอามาใส่ใจนั่นเอง อันนี้พูดง่ายๆ ต่อมาอันสุดท้าย ภิกษุทั้งหลายก็การปฏิบัติระงับเป็นอย่างไร คือ ภิกษุในกรณีนี้ย่อมไม่รับเอาไว้ ย่อมละ ย่อมบรรเทา ย่อมทำให้สิ้นไป ย่อมทำให้ไม่มีเหลือ ซึ่งความคิดในทางกามที่เกิดขึ้นแล้ว ย่อมไม่รับเอาไว้ ย่อมละ ย่อมบรรเทา ย่อมทำให้สิ้นไป ย่อมทำให้ไม่มีเหลือ ซึ่งความคิดในทางพยาบาท ที่เกิดขึ้นแล้ว ย่อมไม่รับเอาไว้ ย่อมละ ย่อมบรรเทา ย่อมทำให้สิ้นไป ย่อมทำให้ไม่มีเหลือ ซึ่งความคิดในทางเบียดเบียนที่เกิดขึ้นแล้ว ย่อมไม่รับเอาไว้ ย่อมละ ย่อมบรรเทา ย่อมทำให้สิ้นไป ย่อมทำให้ไม่มีเหลือ ซึ่งอกุศลธรรมอันเป็นบาปทั้งหลายที่เกิดขึ้นแล้ว นี้เรียกว่าการปฏิบัติระงับ ภิกษุทั้งหลายเหล่านี้แลปฏิปทาสี่ประการ ในบรรดาปฏิปทาสี่ประการเมื่อสักครู่ เราปฏิบัติปฏิปทาข้อไหน ปฏิบัติอดทนหรือไม่อดทน หรือเป็นพวกข่มใจหรือเป็นพวกระงับ หรือจะทำทั้งทุกอันก็ไม่ว่าอีก สังเกตไหมว่าอันสุดท้ายปฏิบัติระงับ ก็คือพยายามไม่รับเอา และก็พยายามละพยายามทำให้บรรเทาทำให้หมดสิ้นไป ทำให้ไม่มีเหลือซึ่งอกุศลธรรมที่มันเกิดขึ้น เมื่อเรารู้แล้วว่าอะไรเป็นอกุศลหน้าที่เราคือไม่เก็บเอาไว้ ก็อย่างที่บอกพวกเราไปว่าความโกรธหรือโทสะมันเป็นอกุศล เก็บไว้นานเท่าไหร่ก็ทุกข์นานเท่านั้น ทิ้งได้เร็วเท่าไหร่ ทุกข์ก็หมดไปเร็วเท่านั้น ก็เพื่อประโยชน์แก่เรานั่นเอง เราทำให้มันหมดสิ้นไปไม่ได้ อย่างน้อยต้องทำให้มันบรรเทาเบาบางลงไป เราก็จะดีขึ้นกว่าเดิม อันนี้ก็คือปฏิปทาสี่ประการแบบหนึ่ง ก็ต่างจากเมื่อคืน เมื่อคืนปฏิบัติเป็น ทุกข์บรรลุช้า ปฏิบัติเป็นทุกข์บรรลุเร็ว ปฏิบัติเป็นสุขบรรลุช้า ปฏิบัติเป็นสุขบรรลุเร็ว หรือสำเร็จเร็วสำเร็จช้า นั่นเอง เรามาดูปฏิปทาสี่ประการอีกแบบหนึ่ง วันนี้ให้ปฏิปทาสี่ประการ ไป สองแบบ แต่หัวข้อเหมือนกันคือ พระองค์ตรัสอย่างนี้ว่า ภิกษุทั้งหลายปฏิปทาสี่ประการเหล่านี้ สี่ประการอะไรบ้าง คือ การปฏิบัติไม่อดทน การปฏิบัติอดทน การปฏิบัติข่มใจ และการปฏิบัติระงับ การปฏิบัติไม่อดทน ต่างจากเมื่อสักครู่อย่างนี้ว่า บุคคลบางคนในกรณีนี้ เป็นผู้ไม่อดทนต่อความหนาว ความร้อน ความหิว ความกระหาย เป็นผู้ไม่อดทนต่อสัมผัสอันเกิดจากเหลือบยุง ลม แดด และสัตว์เลื้อยคลานทั้งหลาย เป็นผู้ไม่อดทนต่อถ้อยคำอันหยาบคายร้ายแรงต่างๆ เป็นผู้ไม่อดทนต่อทุกขเวทนาทางกายที่เกิดขึ้นแล้ว อันเป็นทุกข์กล้าแข็งเผ็ดร้อน ไม่เป็นที่ชื่นชมใจ ไม่เป็นที่พอใจ จนอาจทำให้เสียชีวิตได้ นี้เรียกว่าการปฏิบัติไม่อดทน ก็การปฏิบัติอดทนเป็นอย่างไร คือ บุคคลบางคนในกรณีนี้ เป็นผู้อดทนต่อความหนาว ความร้อน ความหิว ความกระหาย เป็นผู้อดทนต่อสัมผัสแห่งเหลือบ ยุง ลม แดด และสัตว์เลื้อยคลานทั้งหลาย เป็นผู้อดทนต่อถ้อยคำอันหยาบคายร้ายแรงต่างๆ เป็นผู้อดทนต่อทุกขเวทนาทางกายที่เกิดขึ้นแล้ว อันเป็นทุกข์กล้า เผ็ดร้อน ไม่เป็นที่ชื่นชมใจ ไม่เป็นที่พอใจ จนอาจทำให้เสียชีวิตได้ นี้เรียกว่าการปฏิบัติอดทน อันนี้ก็ชัดเจน ก็จะต่างจากพระสูตรเมื่อสักครู่นะ โดยรายละเอียดว่า พระสูตรนี้ก็กล่าวถึงตั้งแต่อดทนต่อ สภาพแวดล้อม ทั้งความหนาวความร้อนความหิวความกระหาย แก่กับการเบียดเบียนจากพวกสัตว์ต่างๆรวมไปถึง คำพูดคำจาที่หยาบคายร้ายแรงที่ต้องโดน หรือแม้กระทั่งอดทนต่อความทุกข์ที่เกิดขึ้นในกาย ชนิดที่ว่าจนอาจทำให้เสียชีวิตได้ นี่คือผู้ปฏิบัติแบบอดทน แต่เราก็ต้องระลึกรู้อย่างนี้ว่าการปฏิบัติแบบอดทนนั้น ก็ไม่ใช่ว่า พระศาสดาห้ามเรา เมื่อป่วยไข้แล้วไปทำการรักษาไม่ใช่อย่างนั้น อย่าเข้าใจว่าอดทนต่อทุกขเวทนาทางกายที่เกิดขึ้น ดังนั้นอดทนก็คือป่วยไข้ก็ไม่ไปรักษา ก็ไม่น่าจะตรงเท่าไหร่ เพราะอะไร พระศาสดาเองนะเมื่อมีอาการป่วยไข้ พระองค์ก็อนุญาตให้หมอทำการรักษา พระองค์นั่งแสดงธรรมนานพระองค์ทรงเมื่อยกาย พระองค์ก็ทรงเอนกายพักก็มี ดังนั้นเราก็ต้องแยกอย่างนี้ อดทนส่วนอดทน เจ็บป่วยไข้ก็ต้องไปทำการรักษา รักษาแล้วไม่หายนั่นแหละ ค่อยทำใจว่าเออมันก็สุดมาแค่นี้ก็คือแค่นี้ แต่อย่างน้อยเราก็ต้องรักษาให้มันเต็มที่ นะรักษาให้ดี ที่สุดเท่าที่เหตุปัจจัยเราจะเอื้ออำนวย แต่รักษามาแล้วมันไม่หายขาด มันไม่ดีขึ้น ก็ไม่ต้องเสียใจ คิดเสียว่า กรรมเป็นสิ่งที่มั่นคงบัดนี้เราจะทำอะไรได้ ให้อดกลั้นเอาไว้ นี่คือความอดทนคืออย่างนี้ ไม่ใช่ว่าอดทนต่อความร้อนอ้าว ไปยืนตากแดดภาวนาก็คงไม่ใช่ อดทนต่อความหนาวก็ไม่ใช่ช่วงนี้อากาศหนาวเย็นก็ เสื้อกันหนาวไม่ใส่ผ้านอนกลางคืนไม่ห่มก็คงไม่เกี่ยว เหตุปัจจัยให้เราได้ต้องไปทำงานกลางแจ้งกลางแดด นะเราก็ต้องอดทนไม่บ่น ไม่ว่าใครไม่เก็บมาเป็นอกุศลในจิตในใจ อากาศหนาวเครื่องกันหนาวมันมีแค่นี้ก็ต้องทำใจว่ามันมีแค่นี้ก็ไม่ไปบ่นว่าใคร ไม่ไปโทษดินฟ้าอากาศมันควรจะเป็นอย่างนี้ ต่อมาการปฏิบัติข่มใจก็เหมือนกับพระสูตรเมื่อสักครู่ว่า เห็นรูปด้วยตาได้ยินเสียงด้วยหูดมกลิ่นด้วยจมูก รู้รสด้วยลิ้นถูกต้องโผฏฐัพพะด้วยกาย รู้แจ้งธรรมด้วยใจ ก็ให้ ไม่ถือเอาโดยรวบถือทั้งหมด ไม่ถือเอาโดยแยกถือเป็นส่วนๆแต่ย่อมปฏิบัติเพื่อสำรวมอินทรีย์เหล่านั้นไว้ เพราะหากเราไม่สำรวมแล้วมันจะทำให้อกุศลธรรมอันเป็นบาปเกิดขึ้นครอบงำเราได้ หน้าที่เราคือทำการสำรวมอินทรีย์ทำการรักษาคุ้มครองซึ่งอินทรีย์เหล่านั้นเอาไว้นั่นเอง เห็นไหมว่าแค่เราไม่สำรวม สุดท้ายมันก็จะไหลไปหาอกุศล ให้อกุศลเกิดขึ้นกับเรา และอันสุดท้ายการปฏิบัติระงับเป็นอย่างไร ก็ความหมายเดียวกันคือ ภิกษุในกรณีนี้ย่อมไม่รับเอาไว้ย่อมละย่อมบรรเทา ย่อมทำให้สิ้นไปย่อมทำให้ไม่มีเหลือ ซึ่งความคิดในทางกามที่เกิดขึ้นแล้ว ย่อมไม่รับเอาไว้ย่อมละย่อมบรรเทา ย่อมทำให้สิ้นไป ย่อมทำให้ไม่มีเหลือ ซึ่งความคิดในทางพยาบาทที่เกิดขึ้นแล้ว ย่อมไม่รับเอาไว้ย่อมละย่อมบรรเทา ย่อมทำให้สิ้นไปย่อมทำให้ไม่มีเหลือ ซึ่งความคิดในทางเบียดเบียนที่เกิดขึ้นแล้ว ย่อมไม่รับเอาไว้ย่อมละย่อมบรรเทา ย่อมทำให้สิ้นไป ย่อมทำให้ไม่มีเหลือ ซึ่งอกุศลธรรมอันเป็นบาปทั้งหลายที่เกิดขึ้นแล้ว นี้เรียกว่าการปฏิบัติระงับ ภิกษุทั้งหลายเหล่านี้แลปฏิปทาสี่ประการ